สวัสดีค่ะ เจอกับหมอทรายนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถ้าคนวันอังคารคุณเข้ามาแล้ว ต้องบอกเลยว่าปี หกแปด สำหรับคนวันอังคารนี่จะค่อนข้าง มีวิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างดี คนวันอังคารค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองมีสติปัญญาค่ะ แล้วก็ไตร่ตรองทุกอย่าง เลือกความสบายใจ ความพอใจ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะขึ้น อ๋อ นิ่งขึ้น แล้วก็ ไม่รับอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ work คุณตัดออกปัดจบ แล้วก็เลือกเรื่องเยอะ อาจจะดูเรื่องเยอะ แต่จริงๆก็เลือกเยอะนั่นแหละ ก็คือหมายความว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ไหวอ่ะ มันไม่โอเค อะไรที่มันดูแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่ชอบ ไม่ถูกใจอ่ะ ก็ปล่อยผ่าน แล้วก็ไตร่ตรองทุกอย่างดี มีวิจารณญาณในการรับชมกับทุกเรื่องทุกสิ่งทุกสรรพสิ่ง เป็นปีที่เรียกว่ามีโอกาส ตื่นรู้ เข้าใจ แล้วก็มองเห็นความจริงที่มันเป็นกฎของธรรมชาติอะ เกิดแก่เจ็บตายได้เยอะขึ้น ดังนั้นตั้งแต่เดี๋ยวประมาณสักกุมภาเป็นต้นไปค่ะ คนวันอังคารก็จะโอเคดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วจากนั้นบอกเลยว่าไอเดียมันเริ่มผุดบรรเจิด คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ๆ ขยับอะไรใหม่ๆ แล้วทิศทางในสิ่งที่คุณคิดโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน โชค โชค จริงๆก็แอบหวัง หวังว่า เอ้ย ดวงชะตาจะเป็นยังไงวะ อะไรเงี้ย มีนาเป็นต้นไปนะคะ ดีขึ้น แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภต้องบอกเลยว่าประมาณสักพฤษภาคม แล้วก็กันยายน ตุยา เอ่อ ตุลาคม กันยายน ตุลาคม มิถุนายน อ่า โดยประมาณที่จะมีเรื่องของโชคลาภ บ้านเลขที่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่าปีนี้ของคนวันอังคารนะ ต้องบอกว่า connect connection ของคุณนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณสามารถแบบปิ๊งเวฟกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สื่อสารบลูทูธตรงกันเลยดีเดียว ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุณค่ะ สำหรับคนวันอังคารนะ อยากเตือนเรื่องของอาหารการกินสุขภาพสักหน่อย เพราะว่าด้วยความที่ดูว่าขยับเขยื้อนน้อย หรืออาจจะไม่ได้ออกกำลังกาย อ่ะ กระเพาะลำไส้มีปัญหา เริ่มมีความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเกิดขึ้น ไมเกรนขึ้นปวดหัว ปอดนี่ต้องระวังเลยนะ คนอังคารปีนี้อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นไข้เป็นหวัดเรื้อรังนะ ปอดมีปัญหานะ ดูแลนะ แต่เรื่องงานบอกเลยว่าในสภาวะของปี หกแปด อาจจะไม่ได้เอื้อ แต่คุณไปต่อได้ เริ่มใหม่ได้ เพราะว่าในสภาวะที่มันไม่เอื้อต่อคุณ แต่ด้วยศักยภาพและตัวตนคุณ คุณพาตัวเองรอดในการทำงานด้วยฝีมือจริงๆนะ ต้องบอกว่าฝีมือจริงและสติปัญญามันสมองจริงๆนะ รอดนะ ดังนั้นในปี หกแปด การสื่อสารอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น คุณอาจจะแบบ เริ่มแบบเบื่อเบื่อบางทีไม่ได้อยากพูดอยากคุยอยากสื่อสาร แต่ว่า ตั้งแต่มีนาไปนะ ตั้งแต่มีนาเป็นต้นไป คุณต้องพูดนะ คุณต้องคุยนะ เพราะว่าการสื่อสารมันจะส่งผลดีขึ้น มันจำเป็นนะคะ เพราะ connection หรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่จะเป็น อะไรก็ตามแต่ของการขยับใหม่ๆในดวงชะตาของคุณ มันต้องมาจากการการสื่อสารที่ดีอะค่ะ แต่โดยโดยความเป็นตัวคนวันอังคารเลยเนี่ย อาจจะเริ่มแบบ เอ้ย บางทีมันเซ็งๆอะ เบื่อๆ มันอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากสื่อสารอะไรมากมายมาก แต่มันจะเป็นค่ะ เพราะว่าถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณต้องการเริ่มต้น เพราะสิ่งที่คุณยังสงสัยว่า เอ้ย ดวงคุณจะยังไง จะยังไง คุณต้องพูดแล้วแหละ คุณต้องคุยแล้วแหละ คุณต้องสื่อสารแล้วแหละ เพราะว่าการพูดหรือการสื่อสารของคุณมีผลเยอะมากเลยนะ คุณจำเป็นจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ พูดจานะ ดีๆนะ คำพูดของคุณมีผลนะ เพราะว่าอะไรก็ตามแต่คุณช่างจดช่างจำเหลือเกิน ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน ดังนั้นสำหรับคุณนะ คนวันอังคารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเชิงของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูอ่ะ คุณคอนเน็กได้อยู่แล้ว สิ่งที่มันจะเสริมคุณได้อีกอย่างนึงคือการทำสมาธิค่ะ คุณอาจจะสวดมนต์ คุณอาจจะฝึกสมาธิเพิ่มด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งได้ ไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำแบบไหนอะไรเงี้ย ฝึกสมาธิไป ถ้าเกิด ใน ใน ในแง่ของ สถานที่อะค่ะ ก็อยากให้คุณบอกกล่าวในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ที่คุณอยู่ สถานที่ที่คุณทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ลองบอกในช่วงต้นปีก็คือปีใหม่ดู เพราะมันจะเป็นการเปิดฤกษ์งามยามดีให้กับตัวคุณ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะสำหรับคุณเองในปี หกแปด นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยได้ แล้วก็เงื่อนไขของปี หกแปด สำหรับคนวันอังคารก็คือ ปล่อยทุกอย่างตามธรรมชาติเลย ไม่ต้องไปอะไรกับมันเยอะแยะ มันจะเป็นยังไงให้มันเป็นไปเลย เพราะว่า วันอังคารทิศทางของดวงคุณ คุณแค่เข้าใจธรรมชาติของคนของชีวิตของสิ่งที่มันเป็นในแต่ละวี่ละวัน คุณไม่ต้องซับซ้อน คุณเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้แหละ แล้วทุกอย่างของคุณดีขึ้น เพราะชีวิตของคุณเปลี่ยน ดวงเปลี่ยน จังหวะเปลี่ยน ด้วยอารมณ์ของคุณเลยค่ะ ขอให้คุณโชคดีสำหรับคนวันอังคารนะ